คุณสุพันธ์เย็นจิตครับ ต่อไปเป็นเสื่อนะครับ เสื่อสองผืนนะครับ คำเมืองห้องสา <laughs> ขอเรียนเชิญคุณจรัสโฉมนะครับ ทองเหลืองนะครับเนอ ต่อไปเป็นอาสนะครับ ต่อไปครับย่ามผ้าไหมครับ ท่านแพทย์หญิงนันทวรรณ ทิมรุ่งโรจน์นะครับ ต่อไปครับเป็นขาตั้งตาลปัตรนะครับ คุณสุชพันธ์ หานสิทธานนท์ครับ สุชพันธ์หานสิทธานนท์ครับอ๋ออันอ๋อถวายไปแล้วเนาะขาตั้งตาลปัตรครับ งามนะครับ ต่อไปครับเป็นผ้าห่มนะครับขอเรียนเชิญคุณชะลอ คุณสุพันธ์เย็นจิตครับ ต่อไปเป็นเสื่อนะครับ เสื่อสองผืนนะครับ คำเมืองห้องสา <laughs> ขอเรียนเชิญคุณจรัสโฉมนะครับ ทองเหลืองนะครับเนอ ต่อไปเป็นอาสนะครับที่นั่ง ครับที่เคารพครับต่อไปนะครับ ถวายมุ้งนะครับ ถวายมุ้งกันยุง นะแล้วก็สาดปูนอนนะครับ คุณทศพงศ์พัฒนคุณเกียรติครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนนะครับเราบ่ต้องฟังนะครับ เพราะว่าทราบข่าวจากศูนย์ศรีพัฒน์เพิ่นเตรียมงานนี่มาเป็นปีนะครับ <laughs> จะให้แล้วภายในห้านาทีนี่ขอใจเย็นๆนะครับ เพิ่นซ้อมจ้างฟ้อนเพิ่นอย่างมาเมินนะครับใจเย็นๆเนอะขอให้ได้บุญนักๆนะครับ ต่อไปครับเป็นหมอนสามเหลี่ยมนะครับ ปักกฐินนะครับชื่อว่าขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์พีรพงศ์สุขสงวนครับ หมอนสามเหลี่ยมหรือผู้แทนครอบครัวก็ได้นะครับ ครับต่อไปตะกี้หมอนสามเหลี่ยมประเดี๋ยวนี้เป็นหมอนสี่เหลี่ยมนะครับ คุณผ่องพันธ์อุปพันธวงศ์ครับ เพื่อนเขียนชัดเจนดีนะครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะครับ คุณพัชระประภานิชกุลครับ ครับต่อไปครับผ้า อาบน้ำฝน คุณวัชระคุณอุศนีสุขสว่างครับ ผ้าจำนำพรรษาครับ เพราะว่าพระคนอยู่ปกไว้ออกพรรษาถ้าอาบน้ำฝนนี่จะตานช่วง เข้าพรรษาครับเนอะนะครับ ครอบครัวของ นะครอบครัวของ คุณบุญเสริฐนะครับครอบครัวบุญเสริฐครอบครัวบุญเสริฐนะครับ และครอบครัวนาคเสวีนะครับเชิญเนอะ ต่อไปเป็นรองเท้านะครับ คนเมืองฮ้องเกิบ <laughs> บางที่ก็ฮ้องกะเลิก เออกระเป๋าแพทย์หญิงวิมาลาวิวัฒน์นะครับ มงคล แพทย์หญิงวิมาลาวิวัฒน์มงคลนะครับ เพิ่นได้ตานมะพร้าวนะหรือว่าตานเกิบ การเสี้ยนการน้ำนะครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับอันนี้เปิ้นฮ้องว่าปั้นน้ำฮ้อนน้ำชานะครับ คุณจันทนาแสงสว่างนะครับเรียนเชิญเนอ อ๋อทางบ้านเราฮ้องอุ <laughs> อุชาเนาะคำไทยฮ้องปั้นน้ำฮ้อนน้ำชานะครับ ต่อไปครับท่านที่เคารพครับปิ่นโตนะครับปิ่นโตแรก คุณชุติมากันชูรีนะครับ คุณชุติมากันชูรีนะครับ ต่อไปครับเครื่องมือโยธานะครับเพียวหญ้าเพียวโป่งตัดต้นไม้ <laughs> นะครับขอเรียนเชิญคุณกฤษณพงษ์อ่องอารีและคุณมนทิพานิมานันท์นะครับ ครับต่อไปครับขอเรียนเชิญเนอนะครับเตียนพระปฏิโมกข์นะครับโอ้ครบแต่แต่นะครับวันนี้ ครับคุณพันธพงศ์สอนศรีเกิดครับ เตียนปฏิโมกข์นะครับบวกธูปเทียน ครับต่อไปชุดสุดท้ายนะครับเนอตัวแทนของหรือว่าคุณ ยัสมิตกอนะครับคามิยอนะครับอ่าเป็นเทียนแพธูปแทน ธูปเทียนแพครับ โอ้ขอกราบขอบคุณเนอธูปเทียนแพนี่ก็ ใจไวใจสาเป็นตัวแทนหลายอย่างหลายประการนะครับ
สังฆทานมาถวายผ้าครับ วางเลยวางเลยครับวางเลย
ครับอันนี้ผ้า
วางไว้
จ้อถ้าทางบ้านเราห้องจ้อหรือธงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการโมทนาเป็น เป็นห้องว่า เป็นสักขีพยานนะครับ สามปีนะครับเพิ่นมาร่วมสร้างนะครับเขาก็ดำเนินการก้าวหน้าไปนะครับเป็นอย่างยิ่งถ้ามันมีศูนย์สีทัศน์นี่ก็โอ้ถึงลำบากใจแล้วครับเด้อ เอาน้ำมาเพื่อกินกิน ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
แท็บเล็ตมาอยู่ตรงนี้
ว่าพระเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธรูปที่เป็นตัวแทนพระพุทธองค์นั้นเป็นประธานทุกอย่าง ดังนั้นนะครับท่านที่เคารพครับลำดับต่อไปนี้ก็เรียนเชิญท่านนายแพทย์คำพลกันอินนะครับ ได้ถวายกันพระเจ้าหรือว่ากันพระพุทธนะครับ นะครับเนี่ย ขอท่านมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ แข็งแรงเอาแห่ร้อยสาวนะครับ ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตนาขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ดำรินะครับอาจารย์มริวรรณดำรงศักดิ์ครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ภูธรสังขรักษ์ครับ ครับขอเรียนเชิญคุณยิ่งศักดิ์เนตรวิเชียรครับ คุณยิ่งศักดิ์เนตรวิเชียรนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปครับขอ หรือว่าคุณณภัทรเมธีพัฒนากิจก็ได้นะครับต่อไปครับขอเรียนเชิญครอบครัวติยะประเสริฐกุลครับ ท่านแพทย์หญิงวรพรนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณเอก ต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านผู้แทนสำนักงานอำนวยการครับ และท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านผู้แทนแผนกการตลาดและการประชาสัมพันธ์นะครับ ของศูนย์ศรีพัฒน์นะครับคณะแพทยศาสตร์
ขอเจริญพร ท่านรองศาสตราจารย์ชัยรัตน์ คุณารุติกุล ศาสตราจารย์นายแพทย์กำพลคลังกลิ่น นายแพทย์พยาบาล และอาจารย์มริวัลย์ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหอพระเชียงใหม่ ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ซึ่งในวันนี้นั้นทางศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้นำผ้ากฐิน มาทอดถวายที่วัดอภัย เป็นครั้งที่สาม ทางวัดและธรรมภาพ คณะศรัทธาสาธุชนวัดอภัยพระภิกษุสงฆ์ ขออนุโมทนาสาธุการท่านผู้อำนวยการ ด้วยนำปัจจัยเหล่านี้ มา ทำการสร้างศาลาเรียกว่าศาลาสีพัฒน์ ซึ่งมีศาลาปฏิบัติธรรม และกุฏิสงฆ์ นับว่าเป็นบุญญาธิการเป็นบุญใหญ่หลวง ของคณะศูนย์ศรีพัฒน์ ได้เริ่มโดย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ สมศักดิ์ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านในครั้งนี้ ปัจจัยในครั้งนี้คุณบุญชูวรรณฤทธิ์มายื่นให้อาตมาภาพว่ายังบ่เป็นทางการจำนวน หกแสนเก้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ยังไม่ได้นับจำนวนที่ยังคงค้าง เพราะฉะนั้น อาจารย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์มาบอกมาว่าปีนี้นะท่านจัดใหญ่เนอะ <laughs> จัดใหญ่โดยตั้งขบวนที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร โดยอาจารย์กำพลเนี่ยซึ่งมีอายุ ที่พอสมควรท่านก็เดินมาตลอดโดย ก็ไปอิดเหนื่อย ก็ขออนุโมทนาครับ ท่านนายแพทย์ ท่านพยาบาลเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศรีพัฒน์ในครั้งนี้ บุญกุศลที่ทำครั้งนี้ได้เป็นบุญกุศลใหญ่ยิ่งจำนวนพระสงฆ์ได้รับอานิสงส์กฐินในครั้งนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็ได้นำปัจจัยเหล่านี้ไปสร้างถวายเป็นศาลาศูนย์ศรีพัฒน์ต่อไป ในครั้งนี้อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดอภัย ก็ขอ อำนวยอวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยให้ศูนย์ศรีพัฒน์โดยการนำของท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญจงมีอายุวันนะสุขภาระทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วะ เต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโก สุขี ติ อายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุ อภิวาทนาสี เรสเนจังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรมา เร พระทันติสปัญญาวัฏันโย เวตมัง ตัทอนุโมทันติวัย ปรโรกัสเมงปฏิทาโห เตภวันตุเตภวตุสัม นุภาเวนะสัทธาโสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมัง คันตุสัพพเทวตาสนะสัทธาโสทีภ วันตุเต
สาธุครับ
<laughs>
ตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุตุขาวามุนจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาปะมุนจันตุสัพเพทิสาสัพเพปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุขาวาจันตุสัพพะ ปฏินังสามิจันตุโว วันตาเมพุทธังสัพพะเมโตสังกามัทธเมปันเตวัน มิธัมมังสัพพะเมสัพพะเมโตสังฆมาธเมพันเตวันตามิอาราเมภาสาลีลาธาตุมหา พุทธรูปังสักการังสักกาเตธัมมะกันเตสัพเพสัมปาลเจติยังอหังวันตามิสัพพะโส มังอาปาลาตังกามาธัมเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะอนุโมทา มิ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ครับท่านที่เคารพลำดับต่อไป <laughs> ครับขอบคุณนะครับท่านประธานกรรมการ
อาจารย์ประพล
ครับ ต่อไปครับ
อาจารย์หมอ
ครับแต่หลอกคนแข็งแรงอยู่แล้วนะ
คนแก่ แข็งแรงดี